ชาวกัมพูชาไม่พอใจนะครับ หลังจากที่เพิ่งคว้าอันดับ 5 ประเทศที่เป็นมิตรมากที่สุดในโลกมาครอง แต่ว่าประธานาธิบดีเกาหลีใต้กลับมาเรียกกัมพูชาว่าเป็นเมืองแห่งอาชญากรรมครับ พร้อมกับสั่งยกระดับเตือนภัยพลเมืองในการเดินทางมากัมพูชา แล้วก็เตรียมที่จะส่งตำรวจครับมาร่วมชันสูตรศพนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ที่ถูกอุ้มฆ่าในกัมพูชาครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับ จากกรณีที่มีนักศึกษาหนุ่มชาวเกาหลีใต้อายุ 22 ปี ถูกอุ้มฆ่าที่กัมพูชานะครับ บริเวณจังหวัดกำปงเนี่ยนะฮะ มีการเรียกค่าไถ่ในตอนแรก แล้วก็สุดท้ายทรมานจนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ ทำเอาทางฝั่งเกาหลีใต้เดือดเลยนะฮะ จนเมื่อวันก่อนนะครับ ประธานาธิบดีอีแจมยองของเกาหลีใต้ได้ออกแถลงการณ์นะครับ แล้วก็ได้เรียกกัมพูชาว่าเป็นเมืองแห่งอาชญากรรมนะครับ โอ้โห คำนี้ทำเอาชาวกัมพูชาหลายคนไม่พอใจนะฮะ มาหาว่ากัมพูชาเป็นเมืองแห่งอาชญากรรมได้ยังไง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีข่าวออกมานะครับว่ากัมพูชาเนี่ยติดอันดับที่ 5 ประเทศที่เป็นมิตรมากที่สุดในโลกไปหมาดๆครับ แต่ว่าทางประธานาธิบดีของเกาหลีใต้เองเนี่ยก็ได้มีการสั่งให้ทางกระทรวงต่างประเทศของเกาหลีใต้ ประกาศยกระดับนะครับ เตือนพลเมืองของเกาหลีใต้ให้หลีกเลี่ยงในการเดินทางมาที่กัมพูชานะครับ โดยบอกว่ากัมพูชาเนี่ยยังเป็นเมืองที่ไม่ปลอดภัยสำหรับการเดินทางมาครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีข้อมูลด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคดีที่มีชาวเกาหลีใต้ ถูกล่อลวงหลอกลวง ไปทำงานที่กัมพูชาแล้วก็ถูกทรมานเนี่ยมีหลายคดีมากๆนะฮะจนถึงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ 330 คดีเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เห็นว่าทางเกาหลีใต้เองเหมือนจะไม่ไว้ใจตำรวจ แล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่ที่กัมพูชานะครับ ก็จ่อครับเตรียมที่จะส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจากเกาหลีใต้เนี่ยลงมาชันสูตรศพของนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ที่ถูกอุ้มฆ่าที่กัมพูชาเองเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับก็มีชาวเกาหลีใต้นะครับได้โพสต์ภาพภาพนี้ไว้ใน X นะฮะกลายเป็นไวรัลเลยนะฮะคนดูหลักล้านครับเป็นภาพพาสปอร์ตไทยหลายเล่มนะครับถูกทิ้งไว้ในกองขยะที่ประเทศกัมพูชานะครับหลายคนบอกว่านี่เป็นการตอกย้ำเลยถึงความไม่ปลอดภัย รวมไปถึงความเป็นเมืองอาชญากรรมของกัมพูชาครับ อย่างคนไทยเราครับก็โดนหลอกไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กัมพูชาเยอะเลยนะฮะมีทั้งตั้งใจแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครมารับสมัครงานบอกว่ารายได้ดี แต่ว่าต้องไปทำงานที่บริเวณด่านชายแดนหรือว่าที่กัมพูชาอันเนี้ยต้องระวังให้ดีเลยนะครับ คุณอาจจะโดนหลอกแล้วครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ